สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอดมินแผนที่โลกนะครับ แล้วก็ YouTube Channel uh, World Map for You นะครับ ในวันนี้จะขอนำเสนอเล่าเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ซึ่งมีประเทศอะไรบ้างนะครับ ในวันนี้นะครับ ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ มีอาณาเขตที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เขตอยู่อบอุ่นนะครับ แล้วก็เขตพื้นที่ที่เป็นเขตศูนย์สูตรใกล้เขตศูนย์สูตรนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นสามส่วนนะครับ แล้วก็มีบางส่วนเนี่ยที่เป็นน้ำแข็งที่ผมบอกเลยคือขั้วโลกเหนือนะครับ อเมริกาเหนือนะครับ ตอนเหนือนะครับก็ขั้วโลกเหนือนะครับ มหาสมุทรอาร์กติกนั่นเองนะครับ ทางตะวันออกนะครับ มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะครับ ทางตะวันตกมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือนะครับหรือมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นแหละครับ นี่คือส่วนใต้นะครับก็ติดกับมหามหาสมุทรแอตแลนมหาสมุทรแปซิฟิกใต้นะครับ แล้วก็ทวีปอเมริกาใต้นะครับ อันนี้ก็คือทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสามภูมิภาคด้วยกันนะครับ เพื่อทำความเข้าใจนะครับ ทั้งสามภูมิภาคนี้ก็มีประเทศต่างๆมากมายนะครับ เราเลยขอเริ่มต้นนะครับ ด้วยส่วนที่เป็นภูมิภาคเหนือนะครับ ภูมิภาคเหนือนะครับ ของอเมริกาเหนือนะครับ ก็มีประเทศแคนาดานะครับนะครับ ซึ่งมีอาณาเขตใหญ่เป็นอันดับสองของโลก และทวีปประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นประเทศที่มีอาณาเขตอันดับสี่ของโลกนะครับ แล้วก็เกาะกรีนแลนด์ครับ เกาะใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่นะครับ ที่ใหญ่โตมากในส่วนของภูมิภาคทางตอนเหนือของอเมริกาเหนือนะครับ ส่วนที่เป็นอเมริกากลางนะครับ อยู่ที่อยู่ในทวีปอเมริกาเหนือที่หลายประเทศเขาเรียกว่าประเทศแถวอเมริกากลางนะครับ ก็มีตั้งแต่เม็กซิโกนะครับกัวเตมาลานะครับ เบลิสนะครับ เอลซัลวาดอร์ ฮอนดูรัส นิการากัวนะครับ คอสตาริกา และก็สุดท้ายนะครับที่ติดกับอเมริกาใต้คือปานามานะครับ อันนี้คือส่วนภูมิภาคอเมริกากลางนะครับ ที่เราถือว่าอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ ต่อไปนะครับ เป็นภูมิภาคที่อยู่เป็นหมู่เกาะนะครับ ต่างๆมากมายนะครับ ก็ในทะเลแคริบเบียนนะครับ ซึ่งเป็นหมู่เกาะมากมาย มีทั้งประเทศที่มีถือว่าประเทศประเทศเอกราชกับประเทศที่เอ่อเป็นหมู่เกาะที่เป็นยังเป็นส่วนหนึ่งของหรืออาณานิคมของประเทศแถวทั้งอังกฤษทั้งฮอลแลนด์ทั้งฝรั่งเศสอะไรอยู่นะครับ ยังอยู่ในความคุ้มครองของประเทศเหล่านี้อยู่นะครับ ในส่วนของแคริบเบียนมีอะไรบ้างครับ ก็มีหมู่เกาะบาฮามัสนะครับ คิวบานะครับ เกาะเคแมนนะครับ จาไมกานะครับ เฮตินะครับ สาธารณรัฐโดมินิกันนะครับ ปอร์โตริโกนะครับ แล้วก็อ่า British Virgin Islands นะครับ Turks and Caicos Islands นะครับ ยู เอส Virgin Islands นะครับ Saint Kitts Nevis นะครับ เกาะอาโกลีอากูล่านะครับ แอนติกัวแอนด์บาบูดา โกดโกดลูปนะครับโกเดลูปนะครับ เกาะโดมินิกา เกาะเซนต์ลูเซีย เกาะมาร์ติเนสนะครับ มาร์ตินิกนะครับ อ่าบาเบโดสนะครับ เกาะเซนต์ลูเซียนะครับ เกาะแคแคนาดานะครับ แล้วก็ทรินิแดดแอนด์โทเบโกนะครับ ส่วนที่อยู่ตอนเหนือของอเมริกาเหนือ เอออเมริกาใต้นะครับ ยังมีเกาะอีก สามเกาะก็คือเคเรซาวนะครับ อารูบา แล้วก็โบเนเร่นะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นของแคริบเบียนนะครับ ซึ่งบางเกาะเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศนะครับ ไม่ได้อยู่เป็นเอกราช ไม่ใช่รัฐเอกราช อาจเป็นส่วนหนึ่งหรือยังคงเป็นการปกครองของอาประเทศมหาอำนาจอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ สาม ส่วนนะครับของอเมริกาเหนือนะครับ ก็สำหรับผมก็มีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับประเทศในอเมริกาเหนือเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ